สวัสดีครับพี่น้องครับเช่นเคยครับอยู่กับปกหยาคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับปกหยาจะพาพี่พาน้องนะครับ มา เบิ่งนะครับว่า อันนี้เป็นมันอีเหลืองหน่อยนะครับ ผม ว่าเหตุจังไดนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้วเพิ่นก็จะหูนะครับ ว่าเหตุจังไดนะครับ ปลูกมันจังไดให้มันหัวใหญ่นะครับ มันข้ามแรงนะครับ มันเดือนสิบเอ็ดนะครับ พี่น้องครับ อ่านี่นะครับอ่าพ่อกอหยาสิ มาบอกนะครับ อันนี้มันเป็นวิธีการของพ่อกอหยานะครับ อ่า บางที่กับพี่น้องท่านอื่นอาจจะมีวิธีอื่นนะครับ แต่ว่านี่มันเป็นเทคนิคเอ่อของพ่อกอหยานะครับ ที่พ่อกอหยาเฮ็ดอยู่ประจำแล้วมันก็ จะ ผลลัพธ์มันออกมาประมาณนี้นะครับ ก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับหาเตือพี่น้องลางคนนะครับ ก็จะได้นำไปใส่นะครับ ผม ก็คือ นะครับ หลังจากที่พ่อกอหยานะครับ ตัดท่อนพันธุ์มานะครับท่อนท่อนพันธุ์นี่ พ่อกอหยาตัดมาแล้วนะครับท่อนพันธุ์พ่อกอหยาก็จะมาสอมตีนออกนะครับ เพื่อ พ่อกอหยาใส่เครื่องปลูกนะครับ ใส่รถปลูกนะครับ ผม แล้วก็ ระยะร่องของพ่อกอหยามันจะห่างกว่าหมู่แน่นะครับ จักน้อยนะครับ ก็ระยะต้นกะทิแปดสิบเซนนะครับพ่อกอหยาจะปลูกอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมอ่าร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบสี่สิบเซนติเมตรนะครับ ระยะห่างร่องนะครับ ส่วนมากนะครับ ระยะต้นก็จะอยู่แปดสิบนะครับ แล้วที่นี่ เข้าสู่เรื่องนะครับ ว่าเหตุจังใดนะครับ การดูแลบำรุงรักษามันสำปะหลังนะครับ ช่วงที่มันเฮาเฮ็ดมันขามแรงนะครับ หรือว่าเดือนสิบเอ็ดนะครับพ่อก็อยากจะต้นปลูกนะครับพ่อก็อยากจะซื้อปุ๋ย เคมีมานะครับ มาผสมนะครับพ่อก็อยากจะผสมศูนย์ศูนย์หกสิบลงไปนำนะครับบ่ว่าจะเป็นสูตรใดก็สร้างนะครับ ที่เป็นสูตรเฮามาห้องพื้นนะครับ มาลองพื้นนะครับ อ่าบ่ว่าจะเป็น สูตรหยังกระสร้างนะครับ ที่พี่น้องใส่แต่ว่าพ่อก็อยากจะผสมศูนย์ศูนย์หกสิบลงไปนำนะครับ ผม ก็คือว่าพ่อก็อยากว่ามันหาจังหวะใส่ปุ๋ยยากนั่นล่ะพี่น้องก็คือมันขามแรงนะครับ เพื่อฝนสิมามันเฮามันก็ใหญ่เติบแล้วนะ พ่อก็อยากเลยใส่ตั้งแต่มือปลูกเลยครับ ผม อีกอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ แล้วพอมันมันใหญ่มาพอมีฝนมีหยังแน่นะครับพ่อก็อยากจะ มา ทำการปั่นหล่องนะครับ ปั่นหล่องหรือว่า แหวกหล่องลงนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่มี รถปั่นในหล่องนะครับ ก็ใส่ เป็นรถไถนาเฮาล่ะครับ ดึงดึงดินลงมาจากหล่องนะครับ เพราะว่าหลังจากเฮาปลูกเสร็จนะครับ มันผ่านแรงผ่านฝนผ่านแรงมาระยะหนึ่งมันมันจะแน่นนะครับ ดิน คือเฮาเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับ พี่น้องครับเพื่อให้รากของมันสำปะหลังนี่หาอาหารได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าก็คือเฮ็ดจังซี่แหละครับวันนี้เฮาตีปั้นแล้วนะครับพอก็หยากะจะมาโรยปุ๋ยเป็นรอบที่สองอีกนะครับ ก็คือ เฮาใส่ปุ๋ยสูตรนี่แหละสูตรเอ่อส่วนมากพ่อก็หยาจะใส่อยู่ประมาณจัก เอ่อ ยูเรียนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็ผสมกันกับไอ้ อ่าสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับสิบห้า สามตัวนะครับแล้วก็มาผสมศูนย์ศูนย์หกสิบอีกนะครับ ก็หยอดไปตามร่องมันแล้วก็ไถกบไว้นะครับผมพี่น้องซ้ำนั่นนะครับพ่อกหญ้าเฮ็ดซ้ำนั่น อ่าในในปุ๋ยเม็ดนะครับแต่ว่าฉีดทางใบพ่อกหญ้าจะฉีดอยู่ประมาณสองรอบนะครับ อ่าฉีดตอนใดติก็ตอนที่มันมีหมอกแล้วครับอ่าช่วงมันเฮายัง อ่า สองสามเดือนนะครับช่วงใดที่มันมีหมอกมีหยังเฮาก็ฉีดเลยยามมื้อเช้านะครับ พ่อกหญ้าก็ฉีดอยู่สองเทื่อนะครับสองรอบเท่านั้นนะครับ ใส่หยังฉีดติก็อิหยังก็ได้นะครับที่มันเป็น ที่เขาโฆษณานั่นล่ะ เขาโฆษณาตามร้านขายปุ๋ยยาเคมีภัณฑ์นะครับมันก็มีนะครับ พ่อกหญ้าก็ใส่ของหมู่นั่นแหละที่เห็นตามนั่นแหละครับ ก็มาผสมแล้วก็ฉีดทางใบไปนะครับ แล้วตอนกำจัดอ่าวัชพืชนะครับหรือว่ากำจัดหญ้านะครับเฮาใส่สารเคมีเอ่อพอฝนตกลงมานะครับมันพ่อกหญ้าก็ใส่ดูดซึมนะครับนะครับหรือว่าสารไกลโฟเซตนะครับ พ่อกหญ้าก็จะผสมอันที่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับที่ ผสมใส่น้ำยาฆ่าหญ้าเลยแล้วก็ฉีดลงพื้นไปเลยนะครับฉีดลงดินนะครับ ซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับผลมันออกมาก็สิประมาณนี้นะครับ มันเป็นจังซี่นะมันเป็นแบบนี้แทบจะซุแปลงนะครับที่พ่อหญ้าพ่อกหญ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับผม พ่อก็เอ่อพี่น้องก็ลองนำไปใส่เบิ่งนะครับ อาจอ่าว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าถามว่าผลผลิต ได้จักตันต่อไร่นะมันมันก็บ่เสมอไปนะครับพี่น้องครับ ถ้าปีใดมันเกิดมันมันเกิดเสมอนะครับมันเกิดทุกต้น ก็จะได้หลายก็ได้หลายความหมายของพ่อกหญ้าก็อยู่ประมาณหกตันนะครับ <laughs> บ่บ่เคยได้เกินนี้นะครับมันช่วงนี้นะครับ เคยได้อยู่ดอกเจ็ดแปดตันก็ได้แต่ว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วครับเฮ็ดบ่ได้จักเทื่อบัดเทื่อนี้ ก็มีแต่ส่วนมากนะครับก็จะได้อยู่ประมาณหกตันนะครับดีดีมากเลยนี่ครับเดี๋ยวนี้สำหรับพ่อกหญ้านะครับผมเฮ็ดแบบนี้ละเฮ็ดแบบพ่อกหญ้าก็เฮ็ดละครับ ใส่รถใส่หยังเขานี่ละ เขาตามร่องมันนี่แหละครับ ก็แต่แต่ส่วนมากก็สิอยู่ประมาณจักสี่ตันนี่แหละครับ <laughs> เพื่อเพื่อสิฮอดห้าตันก็เติบหนึ่งครับพี่น้องท่านอื่นท่านหลายท่านนะครับเพิ่นก็เฮ็ดได้นะครับแต่ว่าพ่อกหญ้าเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าพ่อกหญ้าก็อยากมาเว้าสู่ฟังนะครับว่า ทุกๆปีนะครับมันแปลงนี้เคยเคยได้ส่ำนี้แต่ว่าปีหน้าอาจจะได้หลายกว่าหรืออาจจะได้น้อยกว่านะครับมันบ่มีค่าตายตัวบ่มีความนี่นะครับมันบ่ได้คือเก่าตลอดถึงแม้ว่าเราจะเฮ็ดคือเก่านะครับ ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่แกบรองพื้นคือกันแต่ว่ามันก็บ่คือเก่านะครับผมพี่น้องครับมันบ่มันบ่ได้ซ้ำเก่าตลอดนะครับ ก็เลยการันตีบ่ได้นะครับว่ามันสิได้จักตันนะครับปีนี้ปีนี้ แต่ละปีมันบ่มันบ่คือกันครับผม พ่อกหญ้าก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับว่าพ่อกหญ้าเฮ็ดจังใดตามนี้นะครับ ตามที่พ่อกหญ้าเว้ามาละ เอ่อปลูกเสร็จนะครับพอกอหญ้าก็นั่นแหละฉีดยาคุมไว้ซะก่อนนะครับ พอมีฝนมีหยังมาพอกอหญ้าก็จะมาแหวกร่องลงแหละครับ แหวกลงแล้วก็ นั่นแหละใส่ปุ๋ยแล้วก็ สาดขึ้นนะครับ ผม เฮ็ดซ้ำนี้นะครับสำหรับใส่ทางดินพ่อก็หญ้าบ่ได้ใส่หลายนะครับจะตกอยู่ประมาณไร่ละสี่สิบกิโลกรัมสามสิบ ถึงสี่สิบนะครับบ่เกินนี้บ่ได้ใส่ฮอดไร่ละสอบนะครับ เนื่องจากว่าเอ่อมันต้นทุนมันสูงหลายเฮาก็บ่ไหวนะครับเฮ็ดบ่ทันนะครับ ผม บ่บ่ทันเงินนะ <laughs> ก็ขนาดหัวมันก็ถือว่าเป็น ที่น่าพอใจอยู่ครับ ผมพี่น้องครับ เนี่ย ไกลๆเหมือนกัน มันไกลครับต้นบ่ได้ย่างไป เอากะสิประมาณจักไรละสี่ตันนะครับบ่เกินห้าตันนะครับ มันประมาณนี้นะครับ เออแต่ว่า มันก็เป็นตาได้หลายกว่าหันอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันมันเกิดบ่หลายนะครับ มันก็เลย ได้บ่หลาย <laughs> เอาพี่เอ่อคลิปนี้สิขอลาพี่ลาน้องไปซะก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ก็คือเก่ากันนะครับกับพอกันใหญ่เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ ผม เอ่อขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ผมขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ